แม่ค้าเครื่องปั้นดินเผาในพื้นที่ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เปลี่ยนเครื่องปั้นดินเผาแบบเดิมให้เป็นบ้านดินเย็นหรือบ้านคลายร้อนสำหรับสัตว์เลี้ยงพร้อมกับตกแต่งสีสันลวดลายอย่างน่ารักซึ่งได้รับความสนใจจากผู้รักสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนมาก โดยหลักการทำงานของบ้านดินเย็นจะใช้น้ำเปล่าหรือน้ำผสมน้ำแข็งเล็กน้อยเทลงไปด้านบนเพื่อให้อุณหภูมิของบ้านดินเย็นลดลง จากการทดสอบพบว่าอุณหภูมิลดลงจริงและสุนัขและแมวชื่นชอบที่จะเข้าไปพักผ่อนเป็นเวลานานๆ นอกจากจะมียอดขายส่งทั่วประเทศไทยแล้วก็ยังมีลูกค้าจากประเทศลาวและประเทศเวียดนามสั่งซื้อไปให้สัตว์เลี้ยงแสนรักในประเทศของตนอีกด้วยเช่นกัน ด้านของกระบวนการผลิตก็เป็นแบบแฮนด์เมดทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่การพักดินเหนียวเป็นเวลา7วันจากนั้นจึงนำดินเหนียวมาทุบขึ้นปั้นตกแต่งลบขอบคมของประตูหน้าต่างพักชิ้นงานไม่ให้โดนแดดโดนลมเป็นเวลา7วันนำเข้าเตาเผาอีกเป็นเวลา7วันและนำมาใส่สีสันลวดลายตามออเดอร์ของลูกค้า โดยสีที่ใช้ก็จะเป็นสีที่ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแบบ 100% และขายมานานกว่า 9 ปีส่วนราคาจะเริ่มตั้งแต่690 บาท และนอกจากนี้ยังมีของตกแต่งบ้านสัตว์เลี้ยงจากไม้เริ่มราคา เริ่มต้น150 บาทหากใครสนใจบ้านดินเย็นหรือบ้านคลายร้อนสำหรับสัตว์เลี้ยงสามารถติดต่อได้ที่เพจบ้านดินเย็นเพชรสมาย
มันมาจากที่เราเลี้ยงน้องปอมค่ะ เขาขี้ร้อนมาก เราก็เลยคิดว่าที่หมู่บ้านที่เราอยู่อะค่ะ มันเป็นหมู่บ้านที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้ว เราก็จะรู้ว่า โอ่งที่บ้านมอญนะคะ มันเวลาใส่น้ำแล้วมันจะเย็น แล้วเราก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเอามาดัดแปลงทำเป็นที่นอนของสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ
แล้วหลักการทำงานนี่มันเป็นยังไง
มันจะเป็นหลักการของ เหมือนกระถางซ้อนกระถางค่ะ ก็คือเวลาที่เราเอาตัวโอ่งเนี้ยค่ะ วางไว้แล้วเราก็มีถาดใส่น้ำ ถาดใส่น้ำวาง ถาดใส่น้ำวางเทินด้านบนนะคะ แล้วก็เอาน้ำเติมเข้าไป อย่างเงี้ยค่ะนี่อันนี้เป็นถาดใส่น้ำนะคะแล้วก็ เติมน้ำหรือน้ำเย็นเข้าไปค่ะ ความเย็นนะคะมันจะกระจายลงไปรอบๆบริเวณโอ่งค่ะ มันก็คือแล้วก็มันจะไปช่วยให้อากาศภายในอะค่ะเย็นขึ้นความชื้นสัมผัสเนี่ยมันจะลดลงค่ะ วิธีการก็ใส่น้ำเติมเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำเย็นเฉยๆน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะพี่ให้ปิดฝาไว้เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราขึ้นไปนอนแช่น้ำ อันนี้คือ จำเป็นมากๆเลยเพราะว่าถ้าเขาไปนอนแช่น้ำปุ๊บเขาจะป่วยอาจจะเป็นหวัดหรือว่าอาจจะปอดชื้นเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่แนะนำให้ใส่น้ำแข็งเยอะ เพราะว่าน้ำแข็งอะค่ะ เวลาเขาละลายอะไอน้ำเขาจะหยดแล้วมันก็จะเป็น เปียกข้างล่างค่ะมันจะเป็นน้ำอยู่ข้างล่างแล้วเวลาน้องเขานอนนะคะก็จะทำให้เขาชื้นเป็นเชื้อราปอดชื้นได้เหมือนกัน เป็นหวัดได้เหมือนกันค่ะ แล้วอุณหภูมิภายในมันจะเย็นมาก เวลาน้องเขาวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างเงี้ยค่ะ ข้างนอกร้อนจัดข้างในเย็นจัดเขาก็อาจจะช็อกได้ โดยเฉพาะกระต่ายกับแมวเนี่ยอันตรายมากค่ะ
เอาแล้วสีที่เพ้นท์นี่มันไม่อันตรายต่อสัตว์เลี้ยงหรอครับ
สีไม่อันตรายค่ะ ตัวนี้งานของเราอะค่ะ เราผ่านมผช.ก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรมชุมชน ซึ่งเราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์นะคะ เข้าไปตรวจสอบในแลบของเขาอะค่ะ ของกรมอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบทุกๆ3 ปีค่ะ ก็จะส่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็จะมีแบบประเทศเพื่อนบ้านพวกลาวมาเลเซีย เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีค่ะ แล้วก็ feedback ของลูกค้าเนี่ย เวลาที่แบบลูกค้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาปัญหานั้นอะเข้าไปดูว่ามันเกิดจากอะไรตรงไหนแล้วเราก็ปรับใช้มาเรื่อยๆค่ะ แรกๆเลยเนี่ยปัญหาของลูกค้าคือว่า body ของตัวโอ่งกับตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันไม่ค่อย balance กันอย่างบางทีสูงเกินไป หรือว่าตรงปากทางเข้าตรงเนี้ยค่ะ มันเล็กเกินไปสัตว์เลี้ยงก็จะไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะปรับมาเรื่อยๆจนได้เป็นไซส์มาตรฐานณตอนนี้ค่ะ